สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้า วันนี้ก็มาปะกับเฮาแหมต๋ามเคยนะเจ้า Dr. Green สำหรับวันนี้นะเจ้า เฮาก็จะมาแนะนำเป๋นสินค้าตั๋วท็อปของเฮานะเจ้า ในวันนี้ก็มากับ Microtek นะเจ้า 10 KVA ก็คือเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะเจ้า หรือว่าจะเป๋นเครื่องแก้ไฟตก Stabilizer AVS แล้วก็ AVR นะเจ้า สำหรับใผตี้ปะปัญหาไฟตกอยู่ต๋อนนี้นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากนะเจ้า เยียะหื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าของเฮาเนี่ยใจ๊งานได้บ่ดีนะเจ้า หรือว่าใจ๊งานมาเนี่ยแล้วก็ติดๆ ขัดๆ นะเจ้า ท้ายสุดเนี่ยอาจจะเยียะหื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าตี้บ้านของเฮาเนี่ยมีปัญหานะเจ้า แล้วก็พังหรือว่าเสียหายได้เลยนะเจ้า สำหรับวันนี้ตั๋วตี้เฮานำมาแนะนำเนี่ยก็จะจื้อว่ารุ่น Microtek 10 KVA นะเจ้า 10,000 วัตต์นะเจ้า ตั๋วนี้เนี่ยก็จะรองรับกระแสได้ถึง 45 แอมป์นะเจ้า ใผตี้สนใจ๋แล้วก็ก่ำลังผ่ออยู่ต๋อนนี้นะเจ้า ก็สามารถตี้จะเข้ามาปรึกษา แล้วก็หื้อเฮาเนี่ยแนะนำได้นะเจ้า ว่าตี้บ้านเนี่ยปะปัญหาไฟตกจาใดนะเจ้า แล้วก็ต้องก๋านตี้จะใจ๊กับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยอะหยังพ่องนะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้นะเจ้า Microtek 10 KVA ก็จะสามารถรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง 90 โวลต์นะเจ้า แล้วก็ไฟเกินเนี่ยสามารถรองรับได้ถึง 300 โวลต์นะเจ้า แล้วก็ตั๋วนี้อย่างตี้เฮาบอกไปต้นคลิปนะเจ้าว่ารองรับกระแสได้ถึง 45 แอมป์นะเจ้า แล้วก็ตั๋วนี้เนี่ยก็ยังมีความพิเศษก็คือระบายความฮ้อนแบบเป๋นธรรมชาติ เยียะหื้อตั๋วเครื่องเนี่ยบ่ฮ้อนนะเจ้า แล้วก็สามารถตี้จะป้องกั๋นนะเจ้า ไฟตกไฟเกินเนี่ยได้ดีนะเจ้า แล้วก็ตั๋วนี้เนี่ยนอกจากจะระบายความร้อนแบบเป๋นธรรมชาติเนี่ย ก็คือบ่มีลดแสงเนาะ เยียะหื้อเฮาเนี่ยบ่เปลืองไฟนะเจ้า ก็คือประหยัดไฟนั่นเองนะเจ้า เพราะว่าบ่มีพัดลมในตั๋วนะเจ้า แล้วก็เฮาเนี่ยสามารถตี้จะดูหน้าจอนะเจ้า มีหนึ่งหน้าจอ สามารถแสดงได้ถึงสองสถานะ ทั้งสถานะไฟเข้าแล้วก็ไฟออก สามารถตี้จะดูสถานะต่างๆ เนี่ยผ่านทางหน้าจอได้เลย ทั้งไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะเจ้า หรือว่าตั๋วเครื่องมีปัญหาเนี่ยก็สามารถตี้จะผ่อทางหน้าจอได้เลย แล้วก็เฮาเนี่ยก็มีเป๋นพวกรีวิวต่างๆ นะเจ้า ตี้ตางบ้านเนี่ยส่งมาหื้อผ่อนะเจ้า บ่ว่าจะใจ๊เกี่ยวกับทางก๋านเกษตรนะเจ้า หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปภายในบ้านนะเจ้า ก็สามารถตี้จะใจ๊ได้เหมือนกั๋นนะเจ้า หรือว่าเครื่องมืออุปกรณ์ช่างเนี่ยก็ใจ๊ได้เหมือนกั๋น ถ้าเกิดใผปะปัญหานี้อยู่นะเจ้า ก็อย่าปล่อยผ่านเนาะ เพราะว่ามันจะเยียะหื้อเครื่องใจ๊ไฟฟ้าตี้บ้านของเฮาเนี่ยลุพังนะเจ้า แล้วก็เสียหายได้เลยนะเจ้า ของเฮาเนี่ยมีหลายรุ่นหลายขนาด แล้วก็หลายราคาหื้อเลือกตวยกั๋น ถ้าเกิดใผสนใจ๋อยากจะสั่งซื้อนะเจ้า สามารถตี้จะสั่งซื้อได้ผ่านทาง ช่องทางช้อปปี้ ลาซาด้านะเจ้า หรือว่าจะเป๋นไลน์ช็อปนะเจ้า ID ไลน์ก็จะเป๋น @drgreen หรือจะโทรมาก็ได้ตี้เบอร์ 092 638 2229 นะเจ้า หรือว่าเบอร์ 092 638 2366 นะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป๋นเครื่องแก้ไฟตกอัตโนมัติขนาด 10 KVA Microtek ไว้ตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นในคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า